ขอบคุณที่ช่างภาพด้วยนะครับ อันนี้ขอรสชาติเพลงวีเจออฟก็เลย ให้เลย เปิดทุกงาน ยังไงฝากผลิตภัณฑ์งานโชว์หนึ่งงานนะครับ สิบเอ็ดมีนาคมนี้ งานโชว์เลสซิ่งซาวเลครับจังหวัดอยุธยาครับ กับงานพี่โตเกษตรเลสซิ่งซาวไทยแลนด์นะครับผมเจอกันสิบเอ็ดมีนาคมนี้ครับ แล้วก็พี่น้องภาคตะวันออกครับสามสิบเอ็ดมีนาคมนี้เจอกันนะครับ ลานกลางเต็นท์วัฒนาสองอำเภอแกลงระยองฮะ สุดแน่นอน วัดสมนสไลด์ออนก็จัดให้
อย่าลืมชวนแก้กับเพื่อนใกล้เคียงกันด้วยนะครับ มาด้วยกันหมดก้าด้วยกันครับ ระหว่างรอน้องๆเปลี่ยนชุดแป๊บเดียว เย้ Two, one, eight.
ไอ้พี่โคไม่ติดเยอะไปวันนี้
ไม่รู้เหรอเขาหารครึ่งกัน กูจะองสายสิญจน์ได้หมดแล้วไม่รู้
พี่โคขอร้อยหนึ่งเดี๋ยวไปยัดนมโคโยตี้ สาวสาวพลัสแตนไปรอได้เลยนะ